สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ปอก็ไปเจอเกมที่เล่นในมือถือได้นะคะ แต่ว่าขั้นตอนนะคะอาจจะมีหลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ แล้วก็ปอเนี่ยสามารถโหลดมาเล่นในคอมได้ด้วยนะคะ โอเค ไปค่ะ อุ้ยมาแล้ว ง่ำ อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย อย่าบอกนะว่า มีคนวางยาผู้หญิงคนนี้นะคะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สภาพนี้นะคะ ไม่น่าจะรอดนะคะ นี่ไง เรียบร้อย เออ แล้วใครเป็นคนทำอ่ะ อย่าบอกนะว่า นี่ไง นี่คือเป็นตัวเรานะคะ นี่เราเป็นคนทำเหรอเนี่ย โอ้ my god ทุกคน
Hi, Yuna. Remember what you told me on the phone last night?
เราเป็นตัว ร้ายนะคะเนี่ย
I thought about it, and my answer is yes.
ผู้หญิง คนนี้เป็นใครก็ไม่รู้นะ
Just tell me the time and I'll come after school.
คะ แต่
That sounds perfect.
ที่รู้ๆ คือ ตัวเราโคตรร้ายเลย
As long as it's tonight.
ค่ะ
I'll bring the chips and I'll bring the
นี่ไง เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะคะ เฮ้ย ทุกคน บรรยากาศเสียงสีภาพไม่แย่เลยนะคะ คือเป็นเกมที่สีภาพเนี่ยค่อนข้างสดใสเลยนะคะ ถือว่าเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ว้าว อันนี้เราปรับอะไรได้บ้างเอ่ย ดูซิ ก็คือกด F นะคะ แล้วก็กด R ได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเรากดวิ่งได้ด้วยนะคะ เฮ้อ เดี๋ยวนะ ฉันกำลังเห็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงกำลังเออ จูบกันอยู่เหรอคะเนี่ย ว้าตายแล้ว นี่พวกเธอไม่อายฟ้าอายดินเลยเหรอฮะ ไปแล้วเหรอ อันนี้นะคะคือเราเนี่ยน่าจะอยู่ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะคะ อยู่กันเต็มเลยอุ๊ยผู้หญิงคนนี้คล้ายๆกับคนที่เราเพิ่งจะวางยาไปเลยนะคะ เน่เธอเป็นหนามหัวใจหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ๋อ ต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ เฮ้ยชัวร์ป้าบเอ่อแล้วคนนี้เป็นใครกันนะคนนี้ก็น่ารักอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราเข้ามาที่ด้านในอาคารนะคะ โห ห้องเรียนทุกคน ปอชอบสีโทนนะ มันแบบว่าเข้มๆดีอะเนาะ อันนี้คือเป็นผู้ชายนะคะ ว้าว ก็ถือว่าได้อยู่นะคะเนี่ย ตาสีแดงผมสีทองนะคะ เฮ้ย ได้อยู่ แล้วก็มาที่ห้องต่อไปสิ ห้องต่อไปคือไม่มีใครอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าห้องเรานะคะ อยู่ที่ห้องไหนนะ อันนี้คือเป็นด้านนอกนะคะ เอ่อ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ อยากรู้ว่ามันมีห้องน้ำหรือเปล่า เฮ้ย อาจจะมีห้องน้ำก็ได้นะ ทุกคน อันนี้เป็นห้องสมุดนะคะ เฮ้ย ไหนหมดหรือยัง ดูซิอันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ เฮ้ยนี่เราเจอสาวๆค่ะ สาวๆผมเขียวแล้วจ้าหวัดดีจ้าเธอ สวยจังเลยนะ แล้วเธอล่ะคะ โอ้โห นี่สองคนนี้นะคะ คือแบบสีผมเนี่ยโทนสีเดียวกันเลยนะคะ คือโทนสีเขียวนะคะปะปะ เอ๊ะแล้วเราก็มาโผล่ที่ตรงนี้นะคะ เอ้า อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้นะเพื่อน แล้วก็สองคนนี้นะคะ น่าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า เอ๊ะว่าแต่ รุ่นพี่ของเราหายไปไหนวะ ใช่ไหมเดี๋ยวปอขอลองขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วกันนะคะ ชั้นสองเหรอ ไหนดูซิเอ่อ ชั้นสองก็คือ ไม่มีอะไรเลยนะคะ คือมีแต่ห้องโล่งๆเปล่าๆเลยนะคะ อยากรู้ว่าแล้วแบบนี้คือจะมีอาวุธหรือเปล่า นี่ไงห้องเรียน อันนี้คือเป็นห้องเรียนนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะคะ เอ้าทำไมล่ะ ทำไมฉันถึงเข้าไปในห้องเรียนไม่ได้คะ ฮัลโหล อืม เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้น่ะ คือหมดแล้วหรือ ถามจริง อืม งั้นไปค่ะ เดี๋ยวปอจะลงไปที่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ยมันน่าจะมีอะไรให้เราเล่นอยู่บ้างนะ แถวนี้มีอะไรให้เราเก็บหรือเปล่านะคะ ดูสิ ไม่มีเลยเหรอ รู้สึกว่าโรงเรียนนี้นะคะ จะไม่มีคุณครูเลยค่ะ เฮ้ยทุกคน <laughs> เราเจอฝาแฝดค่ะ สวัสดีค่ะ ฝาแฝด ก็คือเจอแบบว่าคนที่หน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ เฮ้ย หรือว่าเขาคือคนคนเดียวกันวะ เออ ก็อาจจะใช่ก็ได้นะ ฮัลโหล แถวนี้มีอะไรให้ฉันเล่นบ้างไหมน่ะ อย่างเช่นมีดนะคะ อาจจะมีก็ได้นะ มีหรือเปล่านะ ไม่เห็นจะมีเลย อุ้ยยังไงเจอแล้ว ทุกคน เฮ้ย เราเจอล่มค่ะ ล่มหนึ่งอันนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าล่มนี้นะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ งั้นปอขอลองดู อุ้ย เอาดี เราใช้ล่มฆ่าคนได้เหรอ ไหนขอลองดูหน่อยสิ ฟึบ อุ้ย ก็คือแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กด อา ค่ะ เพื่ออุ้มศพได้ด้วยนะคะ แต่ปอว่านะคะที่นี่เนี่ยน่าจะไม่มีเตาเผานะคะ เอ้า แล้วสองคนนี้ที่อยู่ตรงนี้หายไปไหนแล้วล่ะจ๊ะ เอ๋ หายไปไหนกันแล้วล่ะเนี่ย เมื่อกี้เห็นนั่งกันอยู่เลยนะเพื่อน ไหนดูซิ หรือว่าจะอยู่แถวแถวนี้หรือเปล่านะ ไม่มีนะคะ หรือว่าเขาจะอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่า ไปค่ะ ไปหากันดีกว่า แปลว่าหนามหัวใจคนที่นั่งเมื่อกี้นี้นะคะ คือคนที่เราต้องฆ่าเขาค่ะ แต่ว่าเขาหายไปแล้วอะ เดี๋ยวเธอหายไปไหนของเธอเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะ หรือว่าจะอยู่เฮ้ยนี่ไงปอเจอแล้วแต่ว่าเขาอยู่กับอีกคนนึงเลยสิคะงั้น อุ้ยจริงๆด้วยคนนี้คือหนามหัวใจค่ะแล้วก็ เรียบร้อยค่ะเราฆ่าเขาไปแล้วนะคะแล้วเธอเธอไม่เห็นเหรอคะว่าเพื่อนเธอเนี่ยล้มลงไปแล้วน่ะโอ้นี่มันตาคนหรือว่าตาถั่วเอองั้นก็ โชคดีค่ะนี่แน่เราต้องฆ่าปิดปากเขานะคะในนี้นะคะคือมีคนอยู่ด้วยค่ะเออสวัสดีค่ะกำลังทำอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยเกมกระตุกมากๆเลยไหนมันนี่สินี่เธอกำลังหาอะไรอยู่เหรอจ๊ะเออฉันกำลังหาหนังสืออ่านอยู่นะคะหรอมันนี่มาเออจับหักคอไปเลยนะคะเอ๊ะ แล้วรุ่นพี่ของฉันเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันนะรุ่นพี่คะ หรือว่า จะเป็นผู้ชายคนนี้หรือเปล่าแต่เอ๊ะปอเพิ่งสังเกตว่าหน้าปอเนี่ยมันดูแบบว่าน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะคะเห็นไหมดูสิตาเตอนั่นคือแบบว่าโอ้โห ดูแบบโรคจิตไปเลยอะทุกคนไหนดูสิว่าเราจะฆ่าผู้ชายได้หรือเปล่านะคะ มานี่สิ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อำมหิตมากๆหมายถึงว่า คนที่นั่งอยู่นะคะนี่ฉันถามจริงว่าเธอไม่ได้เห็นเลยนะเธอไม่เห็นจริงๆหรือว่าแฟนเธอโดนฆ่าตายนะคะโอ้โห อะไรกันนี่ งั้นเธอก็ต้องตายตามแฟนของเธอไปนะจ๊ะบ๊ายบายนี่แน่ อืมอืมอืม อืมเป็นยังไงล่ะจ๊ะทุกคนคือบอกว่าแอบงงตรงที่ว่าตัวละครเนี่ยเขาไม่ตกใจนะคะที่ว่าเห็นเพื่อนเนี่ยโดนฆ่าตายนะคะดูสิขนาดปอเนี่ยหน้าตาขนาดนี้นะคะพวกเขาเนี่ยยังนั่งหน้าตาเฉยเลยนะคะเอาเดี๋ยว ปอเห็นอะไรบางอย่างค่ะนี่เลย เราเพิ่งเจอค่ะ นี่คือเป็นมีดนะคะทำไมฉันเพิ่งจะมาเห็นอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นแล้วโอ้ย อุ้ย สยองชะมัดเลย ไหนผู้ชายที่อยู่ในห้องนี้น่ะหรอก็ต้องมาโดนฉันฆ่ายังไงล่ะจ๊ะสวัสดีจ้า อุ้ย ว้าว จะบอกว่าท่าฆ่านะคะคือเหมือนกับในเกมยันเดเระเลยนะคะเน่เธอเธอจะมานั่งหน้าเย็นชาอย่างนี้ไม่ได้นะเธอเธอจะไม่ตกใจหน่อยเหรอจ๊ะฮะ เธอนี่มัน ใจร้ายใจร้ายใจร้ายจริงเลยก็คือหมดแล้วค่ะ <laughs> อันนี้คือเราเนี่ยฆ่าหมดทั้งโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนก็คือไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนนี้แล้วนะคะโอ้โหเรานี่มันเป็นคนที่เลือดเย็นจริงๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะคือเราก็สามารถเล่นได้ขำๆค่ะแต่ว่าก็เล่นจริงจังอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าตัวละครคือโคตรน้อยเลยค่ะแต่ว่าโดยรวมคือภาพสวยค่ะคือแบบดีเลยแหละเอาละค่ะก็เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน